สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาอันมาเบิ่งหอยที่เก็บเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ หอยจูบที่เก็บเมื่อวานนี่จ้ะ เบิ่งนี่จ้ะ สิมาล้าง ล้างละลายน้ำแล้วก็เอามาต้มเนาะจ้ะเนาะต้มจะกินกับส้มตำเนาะค่ะสิบ่ได้เอามาว่าที่แรกว่าจะเอามาแกง แต่ก็เลยบ่แกงดีกว่าก็เลยจะจะต้มซื่อๆเนาะจ้ะต้มซื่อๆสิกินกับ อัน กินกับตำแตงเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาต้มแล้วสิมามาให้เบิ่งอีกเทื่อเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะมาใส่หม้อแล้วจ้ะ ใส่หม้อต้มต้มบ่ดนเด้อก็สุกเนาะจ้ะเนาะระหว่างนี้เดี๋ยวสิตำแตงถ่าเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้สุกแล้วจ้ะ น้ำเดือด พออันนี้เนาะโผล่ มะนาว เดี๋ยวจะให้ดู อันเห็นบ่ หอย นี่จ้าตำแตงเสร็จแล้ว ตำแตง กับ หอยขมจ้า แค่นี้แหละจ้ามื้อนี้ สวัสดีค่ะ มาแกะบักหอยให้เบิ่งจ้ะบักหอย เบิ่ง หอยจูบ หอยจูบบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง อืม ลืมเดี๋ยวเขาเจ้าก็ด่ามาอีกแล้ว เดี๋ยวเค็มจิ้มปากเนาะจ้ะเนาะ ตำแตง